สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคม นั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2566 นะคะ เรามาดูดวงเพื่อวางแผนเพื่อไกด์ไลน์นะคะ สมัยก็อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวคุณเองนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 สิงหาคม ปี 2566 ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระอาทิตย์ในขณะนี้ได้โคจรอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาร่วมกันกับดาวพระเกตดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างเป็นดาวแห่งพลังงานเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ย่อมส่งแสงสว่างให้กับเรื่องการเงินให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างดีเลยนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้รายรับก้อนโตคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในระยะครึ่งเดือนแรก 1-15 สิงหาคมนี้ใครที่มีงานเสริมงานพิเศษเร่งทำขยันทำแอคทีฟให้มากงานเสริมงานพิเศษตัวนี้แหละอาจจะมีรายได้มากกว่างานประจำที่คุณทำอยู่ก็เป็นไปได้นะคะรวมไปถึงท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาด้วยค่ะเพราะดาวพระพฤหัสก็ได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะและได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่นั่นเองค่ะในด้านการเงินเนี่ยถือว่ามีมุมที่ดีหลายด้านเลยนะหลายอย่างเลยนะสำหรับเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะแต่รายจ่ายก็มีมากเช่นเดียวกันค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายไปกับรถยวดยานพาหนะมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายไปกับการเดินทางมีเกณฑ์ที่คุณจะใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพนะคะในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มี plan จะซ่อมแซมรถอยู่แล้วที่มี plan จะต้องจ่ายประกันรถอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะทำได้ถือว่าล้อกับดวงชะตา แต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีแผนในเรื่องของการจ่ายค่าประกันหรือ maintenance รถ มันก็จะมีรายจ่ายจุกจิกฉุกเฉินเกี่ยวกับรถและยวดยานพาหนะเข้ามาอย่างที่สมัยบอกไป หรือบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางบ่อย ซึ่งการเดินทางแต่ละครั้ง มันย่อมมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ไหนจะเป็นค่าน้ำมันค่าอาหารการกิน หรือค่าตั๋วเดินทางต่างๆ นั่นเองค่ะ และชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างที่สมัยบอกไปว่ารายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพก็จะมีมากขึ้น อาจจะเป็นตัวคุณที่เจ็บไข้ไม่สบาย หรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็จะเป็นคนใกล้ตัว อย่างเช่น คู่สามี คู่ภรรยา ลูกหลาน หรือพ่อแม่ของคุณนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ในระยะนี้เงินเข้าไหมเข้าค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายออกไปเร็วนะคะ เงินมันค่อนข้างที่จะหมุนเยอะเลยทีเดียวและบางคนมีเหตุที่จะต้องใช้เงินไปกับลูกหลาน ใช้เงินไปกับเด็กคนที่อายุน้อยกว่า หรือใช้เงินไปกับคนในครอบครัว หรือบางคนอาจจะใช้ไปกับการสังสรรค์ ใช้ไปกับการปาร์ตี้แบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อย่างที่สมัยบอกว่าการเงินหรือรายรับของคุณมันอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีนะ ดังนั้นในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินก้อน ในเรื่องของการค้าขาย ก็ส่งผลดีต่อชาวมิถุน ถ้าท่านใดรู้จักวางแผน ท่านใดรู้จักเก็บหอมรอมริบ จะทำให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดเก็บเงินไม่เก่ง เก็บเงินไม่อยู่ มันก็หมดไปไวเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นช่วงที่น่าเสียดายเลยสำหรับคนที่ไม่ได้เก็บเงินนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้นะ ง่ายๆเลย ถ้าคุณรู้ว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่ฝากไว้กับคู่ภรรยาหรือคู่สามี ที่คุณคิดว่าคุณไว้ใจเขาอะนะ ก็ฝากไว้ได้ จะใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยดึงออกมาเป็นระยะระยะนะคะ ต่อมาในด้านการงานค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังความใจร้อน เดือนสิงหาคมทั้งเดือนเลยนะ ต้องเน้นในเรื่องของความใจเย็น อย่าใจร้อน อย่าโมโหง่าย อย่าหงุดหงิดง่าย เพราะความโมโห เพราะอารมณ์ร้อนตรงนี้แหละ อาจจะทำให้คุณเสียผลประโยชน์อะไรบางอย่างอย่างน่าเสียดายนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนบางทีอาจจะมีความเคร่งเครียดกับงานมากจนเกินไป ต้องเป๊ะ ต้อง perfect นะคะ เป็นคนที่จริงจังกับงานมากเกินไป จนทำให้เกิดความเครียด ความกดดัน สุดท้ายผลงานมันก็ไม่ได้ออกมาดีค่ะ เพราะว่าคุณเครียด คุณกดดันระหว่างที่ทำ คุณไม่ได้ใส่ความสุข ไม่ได้ใส่ใจกับมันนะคะ แต่ถ้าคุณลดภาวะความเครียด คุณลดเรื่องของแรงกดดันลงหน่อย งานปรากฏว่ามันจะออกมาดีมากกว่าที่คุณเครียดอีกนะคะ ลองดูสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ข่าวดีของคุณคือจะเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูนะ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณ เขาจะช่วยเหลือดีเลยทีเดียว งานใดที่เกี่ยวข้องกับการเงินตัวเลขการบัญชี การธนาคารจะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุน รวมไปถึงงานออนไลน์ งานที่ต้องเกี่ยวกับทางไกลทางต่างประเทศนะคะ งานค้าขายงานที่ต้องออกสื่อออกหน้าออกตาจะสำเร็จมากๆ ปังมากๆ ให้ลุยให้สู้ให้เดินหน้า งานใดที่คุณเคยทำแล้วคุณหยุดไว้คุณเบรกไว้ช่วงนี้เหมาะมากนะคะที่จะเอางานเก่าเหล่านั้นกลับมาทำใหม่ช่วงนี้เหมาะมากที่จะมาปัดฝุ่นใหม่นะคะเพราะว่าคุณเคยเริ่มไว้แล้วคุณพอจะมองเห็นลู่ทางเห็นแนวทางอะไรบางอย่างแล้วไปต่อยอดอีกสักนิดนึงไปทำซ้ำอีกสักนิดนึงก็มีเกณฑ์ที่จะปังขึ้นได้นั่นเองนะคะอุปสรรคสำคัญในเรื่องของการทำงานของชาวลัคนาราศีมิถุนยังเป็นเรื่องของคนค่ะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะเป็นช่วงที่คนอิจฉานะคะต้องบอกตามตรงเป็นช่วงที่มีคนไม่หวังดีกับคุณเป็นช่วงที่จะมีคนเพ่งเล็งต่อคุณมากๆนะคะคืออาจจะเป็นหัวหน้างานเป็นอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ที่เขาคอยจับผิดคอยเพ่งเล็งเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรผิดกฎผิดกรอบอย่าทำอะไรนอกกฎนอกกรอบจะดีที่สุดให้อยู่ในศีลธรรมจริยธรรมนะคะและชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระมัดระวังเรื่องบริวารและลูกน้องด้วยอาจจะเจอบริวารที่แข็งข้อดื้อรั้นกับคุณด้วยเช่นกันค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะอยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของช่องท้องช่องปากระบบย่อยอาหารใครที่มีเกณฑ์จะไปทำฟันอยู่แล้วถือว่าแก้เคล็ดได้ดีมากนะคะใครที่มีเกณฑ์จะไปบริจาคเลือดหรือว่าฉีดวัคซีนอยู่แล้วถือว่าแก้เคล็ดดีมากนะคะแต่ถ้าท่านใดไม่ได้มีเกณฑ์อย่างที่สมัยพูดไปก็ต้องดูแลในเรื่องของระบบช่องท้องช่องปากของตัวเองให้ดีค่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนอยู่ในกะเกณฑ์ที่ดีท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วจะได้คู่มาคอย support เรื่องของการงานแต่ต้องระมัดระวังบุคคลที่3นำเรื่องนำราวต่างๆมาทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอนต้องดูให้ดีอย่าฟังอะไรมาแล้วคุณตีโพยตีพายเลยต้องฟังหูไว้หูนะส่วนท่านใดที่ยังโสดอยู่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ